มีเส้น
ที่มีเซนส์นะครับ มีเป็นเอาง่ายๆถ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ บอกว่าเป็น คนที่จิตสัมผัสพิเศษนะครับ สื่อกับสื่อกับอะไรนะ
สื่อกับพญานาค
คือกับพญานาคค่ะ
สื่อกับพญานาคนะฮะน้องน้องบอกหวยบอกอะไรไหมเนี่ย
ครับ
บอกแล้วค่ะเมื่อวาน
บอกจ้ะ
อยู่กกบัวขามเพิ่นไป
อ๋อ
บอกเรื่อยจ้ะแต่ว่าพ่อกับแม่
เห็น
ถูกว่าล่ะครับ
บ้าน
เก้า เก้าเก้าหกจ้ะ
เก้าหกเนาะ
จ้ะ
ค่ะเพิ่นเห็นอยู่ต้นบักขามเนาะคุณแม่
จ้ะต้นมะขาม
แล้ว
โอ้ไม่เห็นอยู่ต้นมะขาม
เพิ่นพาคุณแม่เฮ็ดขันน้ำมนต์นี่ตัวใดค่ะมื้อนั้น
จ้ะ ขันน้ำมนต์นี่บ่แม่นอัน เพิ่นเฮ็ดเทียนเฮียแม่จ้ะที่แรกหนูก็ตีบ่เป็น
อ่ะเริ่มแรกเพิ่นพาเพิ่นพาคุณแม่เฮ็ดจั่งใดให้เอฟ
นางคืนวันพระแม่จ้ะ ว่าอัน
ซี ตีนำกัน
แม่แม่อันเบิ่งที่จะพาเอาเอาเลขว่าซั่น อย่าบอกให้หนูตักน้ำใส่ขันมา หนูก็เลยเอาน้ำใส่ขันจ้ะแล้วเพิ่นก็บอกให้ว่าเอามือมาเพิ่นก็แบมือประคบกับแม่คนละข้างสิเพิ่นบอกให้เอาเทียนหยดเพิ่นก็จับหยดหนูก็จับ
อืมไอเฮ็ดเองเลยตัวนี้
ครบสามเพลงพอดีน้องฟิล์มเพลงนี้ ย้อนย้อนให้ปู่เบิ่งนำแหน่ค่ะย้อนลงงา
ย้อนลงเลยจ้ะ
มๆเพิ่นย้อนงามคือหยังนี่นา
โอ้
นนาน
อ่าสวยโอ้
บ่เคย
ยสวยค่ะสวย
อา
คุณแม่ก็เพิ่งเห็นน้องลำเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
บางหันแฮงลำงาม
จ้ะ
รอบนี้อยากนอน โอ้ยลำสวยแต่มอนิมอ
กระโปรงยาวโพดติล่ะ
นต์นาคีหน่อยมาลำถวายปู่
บางที
สวยสวยโอ
ย้อนลงอีกย้อนงามงามๆโอ้ยเพิ่นมักย้อนเด้อนาคีหน่อย
้
โอ้เฮ็ดเป็นเลยวะ
โอ้ นั่น
เป็นเป็นครั้งแรกเหรอครับ?
อือ
เออนาคี
ครั้งแรกที่ที่ได้ยินเสียงเพลงที่รำอย่างนี้แต่ส่วนมากจะเป็นที่ว่าวันพระ
อืม เป็นวันพระ
สวยโอ้ลำงามจังเลย
ส่วนมากถ้าวันพระนี่เพิ่นจะอยากลำโลดแม่นบ่ค่ะ
อืม เดี๋ยวไกลมาเสียวมาให้ดอกลำโพงบลูทูธ มีอยู่หลายอันยังมีอยู่สองสามอัน
มักเสียงเงี้ยงแต่เสียงมักล่ำเสียงห้วน
อืม
เพิ่นว่าบ่คะ เพิ่นว่าเพิ่นมักลำโพงเสียงแรงๆว่าซั่น เอฟ ซี แอดมินก็ได้โทรศัพท์แล้วเถอะ
อืม
โอ้ยยอดลงงามๆให้ปู่เบิ่งแหน่เด้อนาคีน้อยคือยอดงามแท้น้อปะโธ่ ไผสิลำงามทอนาคีน้อยบาดนี้
โอ้ อืม
งานก็เคยเห็นเลย
อืม
มีแต่เพิ่นบ่นว่าอยากได้ลำโพงใหญ่ๆเสียงดังๆเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์ให้น้องนำเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยงามงามแท้งามแท้
อ๋อพอไหวล่ำเป็นหมู่ดู นาขี้หน่อยนะนาขี้หน่อยบ่ล่ำ
มันเป็นมู
เพิ่นหอมบ่ล่ำมื้อนี้น้องล่ำผู้เดียวกันย้อนลูกให้ปูเบิ่งงามๆดูโอ้ยงามหลายตานี่งามหลาย
โอ้
โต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 
บ่ปากแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดซุแนวเนาะ
อืม
บ่ปากแต่ว่าเฮ็ดได้ซุแนว
ครับ
วันพานี่เว้าเว้ามาหมดวันพานี่
โอ้ยเด้อ
สูบน้ำ
นาคน้อยคือลำงามเถอะวะ
ย้อนได้ย้ายเบิ่งแน่นาคน้อยย้อนได้ย้ายเบิ่งแน่ย้อนลงงาม
โอ้
ย้อนได้ย้าย
เอาเลย
จักขวบแล้วครับ
ก็ซี่จ้ะ
สี่ขวบ
เรียนอาทิตย์เดียวแล้วโควิด ลำอ่อนงาม
ลำงามเบิ่งกล้องคนนะมองกล้องคนงาม
จักกล้องใดเบิ่งบ่ถือกัน
งามคือกันนั่นล่ะ
เอายิ้มลูกยิ้ม
สูตรเพิ่งเอา
ลงลำงามเลยจ้ะนั่งลงลำงามๆกันได้เด้อ
เพิ่นเห็นสูตรเพิ่นได้อยากล่ำ
โอ้ยนะ
กล้องก็บ่ทัน
โอ้ยกระโปรงยาวคนละหลังเนาะ
ถือไปหลายซื้อสูตรนี่อีก
เออจะได้สุดให้หลายระบาดนี่อีหล่า
เขาลืมมันด้วย
อืม
อืม
มาเขากล้องตัวนี้
เออยิ้ม ยิ้มเออ
สวยจัง
เออน่ะ
เออ
ยิ้มสวยยิ้มสวยด้วย
เออ
ยอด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 
ว่าผมด้วย
ยอดยอดโอ้ยงามหลาย
ข้าหนูแต่ลำเลย
คุณแม่ก็บ่จอนกับปูกันเลย
จอนแล้ววันนี้อันนั้น
เพิ่นทกขาบ่ได้นี่
จริงมันต้องได้มุมจังซี่เด้
เออแม่นอีเลีย
จริงมันต้องได้มุม
โอ้ย
ตั้งแต่ทั้งเดียวเว้ยของเขานี่
อืม
เดียวจากโคกขามมัน
อืม
โอ้ยลืมให้กูบ่
ว่าจะเงือดเชื่อกันได้เฮาก็ได้
นั่งอยู่ตรงโดนเนาะ
เออหันมานี่ล่ะ
แม่บาทนี่ก็ยังบ่มานั่ง
โอ้ยเฮ็ดตั้งโดนเนาะ เอฟ ซี เพิ่งก็เห็นกูบ่ทันโอ้ยงามหลาย
หันหน้าเข้ากล้องหันหน้าเข้ากล้อง
เออได้มุมอีหลี
เว้าเพิ่นเว้าเลี้ยงโกบักขามสู่หมู่ฟัง
อืม
อันนี้กล่องจะหายไปไหน
โอ้ยจะได้ซื้อสีแดงๆอีกตอนนี้มักสีแดง น่ะโอ้ย
โอ้อยากอยากได้ลำโพง
ได้ลำโพงตั้งศาลแล้วก็สิได้บวงสรวง
เดี๋ยวเสียวมาให้ดอกลังเตียอีกจังมือสองมือนี่แหละเดี๋ยวสิไกลเขามาเอามาให้
หันหน้าเขากล้องหันหน้าเขากล้อง
ลำโพงบูตัวหน่อยท่อกำปั้นมันดังดี
โอ้
พี่หันหน้าไปหาคุณตาเลย
เออยิ้มไม่สวย
โอ้ยเหยียบกระโปรงแล้วเนาะตกขาบ่ได้
หลานน้อยล่ำเลยเด้อพ่อปู่แม่ย่าเอ้ยบัด มาเบิ่งเด้อ หลานน้อยล่ำแล้ว เฮ็ดป้าได้แล้ว ก็ได้เฮ็ดสารให้ผู้ให้แล้วหลานน้อยล่ำแล้วหลานน้อยอยากล่ำหลาย
หยอดลงเลยจ้า
อืม
จบแล้ว
บ่ไหว โอ๊ตบ่ไหวได้ติ๊บเด้อค่ะบานนี้โอ้ย
ให้ เก่งจังเลยเก่งจังเลยลูก
ค่ะคือสีเมียละสามเพลงเนาะสวัสดี
สามเพลง
รอบสิเป็นตัวเก่าบ่
ตัวแม่นๆเด้อ
เห็นตัวไหนลูก
เห็นตัวไหนคะ
เห็นตัวหก
หกหกยังคะ
หกเก้า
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 เห็นตัวเก้าเห็นอยู่ไสค่ะน้องพิม
เห็นตรงไหนลูก
จี้จี้จี้ เห็นหกเก้า
เห็นตัวไหนก็ลูก
เอาลงแห้งเร็ว
เห็นตัวไหนก็เว่าไม่รู้บ่ได้ยินว่าหนึ่ง
เห็นเห็นเห็นหก
หกหยัง
หกเก้า
อืมยังเว้าตัวเก่าอยู่ครับ
เอาตัวเก้ามาสองมือละ
หกเก้านะครับ แต่ว่าเลขที่มองไปนี่เห็นหกสองเดี๋ยวนี้ หกสองสี่
หกสอง
แต่ว่าเพิ่นว่าหกเก้า
มาจากไหนเนาะหกสองเนี่ย
นั่นไงชัดจน
โอ้
ชัดเจนเลยเห็นบ่
นะอาจารย์สามารถเห็นที่แรกเลยครับ
ข้างบนนั่นใช่ไหมครับ
เห็นไหม
เออหกสอง
เห็นไหมโอปอเห็นป่ะ
สองสี่
ครับ
อันนี้แว่นน่ะ
โมเอ็นห้อยเขียนบ่ครับ